กิจกรรมยกระดับชุมชนตามโครงการโคกหนองนาโมเดล ให้เป็นชุมชนต้นแบบเพื่อการท่องเที่ยวโดยกรมการท่องเที่ยว มีการจัดกิจกรรมคัดเลือกโครงการโคกหนองนาแปลง CLM 337 แปลงทั่วประเทศ ภาคใต้ประกอบไปด้วย 2 จังหวัดได้แก่ จังหวัดนครศรีธรรมราช 2 ชุมชน ได้แก่ชุมชนกสิกรรมธรรมชาติทุ่งสงของคุณนิรันดร์พิมล
ผมมีความภูมิใจมากที่ว่าศูนย์กสิกรรมธรรมชาติทุ่งสงพื้นที่ที่เพียงแค่15 ไร่แค่นั้นเองได้รับการคัดเลือกให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับ
จุดเด่นของชุมชนเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร เป็นศูนย์เรียนรู้ด้านสมุนไพร
ส่วนใหญ่เรียนสมุนไพรอย่าจำชื่อให้จำสรรพคุณ
และพันไม้หายาก
หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ความอดอยากหายความขัดแย้งไม่มีโรคระบาดเราก็เอาอยู่
ศูนย์เรียนรู้วิถีพอเพียงตำบลควนกรดของคุณจำเนียรชูปาน
ตอนนี้เราอยู่ที่ศูนย์เรียนรู้วิถีพอเพียงตำบลควนกดท่องเที่ยวเชิงเกษตรประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลค่ะ
มีจุดเด่นคือเป็นพื้นที่ในการแปรรูปสมุนไพร การเผาถ่านน้ำส้มควันไม้ มีการเชื่อมโยงองค์ความรู้กับองค์กรเครือข่ายภายนอก เช่น บริษัทปตท.
ไปได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ของพพช.หลักสูตรพลังงานเพื่อชุมชนของปตท.ค่ะ
จุดเชื่อมโยงแหล่งท่องเที่ยวใกล้เคียงได้แก่ น้ำตกหนานสวรรค์ ล่องแพหนานวัดใหม่ของอำเภอทุ่งสง หมู่บ้านคีรีวงศ์ วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร จังหวัดกระบี่ 6 ชุมชนได้แก่ โครงการโคกหนองนาโมเดล บ้านสวนหวานสนิทของคุณจันนิพาหวานสนิท อำเภอลำทับ จังหวัดกระบี่ จุดเด่นของชุมชนเป็นศูนย์เรียนรู้ที่ตั้งอยู่ภายในสวนปาล์มที่มีความร่มรื่น สงบ มีพื้นที่ให้ทำกิจกรรมเพื่อสุขภาพ ลานกิจกรรมจำหน่ายสินค้าชุมชน เป็นพื้นที่ปลูกสมุนไพรพื้นถิ่นหลายชนิด อีกทั้งเป็นพืชสมุนไพรหายากทรงคุณค่าในการอนุรักษ์
ไม้เท้าใหญ่ม่อมอันนี้ก็หายากท่านส่วนมากสมุนไพรมี200 กว่าชนิดท่าน
ประกอบกับเป็นปราชญ์ที่มีความรู้เกี่ยวกับสมุนไพรในการปรุงตำรับยา
ป้าจอยเรียนรู้มาจากคุณพ่อคุณเป็นปัจจบ้านกันท่านแล้วก็ป้าจอยก็ได้สืบทอดจากคุณพ่อมา
มีการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ด้านสมุนไพรเพื่อส่งเสริมสุขภาพ
นางสวนของป้าจอยก็ยินดีทุกท่านค่ะที่ได้กลับมาศึกษาตรงนี้เกี่ยวกับสมุนไพรที่จะหายาก
บ้านสวนวันศุกร์ของคุณสุชาวันศุกร์
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เราขับเคลื่อนกิจกรรมในเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงนะครับ และเราก็จะผูกโยงในเรื่องของการท่องเที่ยวโดยชุมชนด้วยครับ
มีจุดเด่นเป็นชุมชนที่มีการเชื่อมโยงเส้นทางท่องเที่ยวภายในชุมชนบ้านไหนหนัง
การขับเคลื่อนท่องเที่ยวโดยชุมชนนี้มันจะเป็นกิจกรรมที่เป็นหนุนเสริมในเรื่องของการพัฒนาขั้นพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นด้านสังคมเศรษฐกิจและก็สิ่งแวดล้อม
ชมการเลี้ยงผึ้งโพรง ผึ้งชนโรง เพื่อทำน้ำผึ้งผลิตจำหน่าย
เอาจิ้มดูครับอาจารย์เอาจิ้มเลยครับจิ้มเลยเอาเลย
ศูนย์การเรียนรู้โคกหนองนาตำบลกระบี่น้อยของคุณประจบจันดวง
อย่างอื่นเรามีพอเพียงมีพอนะในการกินกันทั้งหมู่บ้านมีผักมีปลามีเนื้อแต่เราขาดข้าวสารเนื่องจากเราไม่มีที่นาเลย ก็เลยจำเป็นต้องเนรมิต ที่สวนยางให้เป็นที่นาขึ้นมา
มีจุดเด่นที่มีร้านกาแฟ มีวิวทุ่งนา มีการเลี้ยงสัตว์ สามารถทำกิจกรรมร่วมกับนักท่องเที่ยวได้
ก็ยินดีต้อนรับผู้ที่สนใจจะเข้ามาศึกษาดูงานหรือจะเข้ามาพักผ่อนยินดีครับ
ศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาคลองยางกระบี่ของคุณอนุสรณ์ข้าวงาม มีจุดเด่นคือเป็นพื้นที่ติดป่าโกงกาง มีคลองธรรมชาติ มีท่าเรือที่สามารถล่องไปชมถ้ำหินปูน
ถ้ำนี้เป็นถ้ำที่สวยมากเลยค่ะ มันจะเป็นถ้ำและก็มีถ้ำขึ้นไปบนยอดของเขาฝากเลยค่ะ ขึ้นไปปุ๊บจะเห็นทิวทัศน์ของ อำเภอเราได้เลยค่ะ
มีการเลี้ยงปลาที่สามารถทำกิจกรรมให้อาหารปลา กิจกรรมการตกปลาทะเล โคกหนองนาตำบลเกาะกลางของคุณปราณีภูมาวงศ์
ที่ที่ทำเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเน้นในตามวิถีชีวิตแบบดั้งเดิม
มีจุดเด่นคือเป็นพื้นที่ติดป่าโกงกาง พื้นที่ร่มรื่นในสวนปาล์ม มีร้านกาแฟ บ่อเลี้ยงปลาสามน้ำ ได้แก่น้ำจืด น้ำกร่อย และน้ำเค็ม โคกหนองนาของคุณสิทธิชัยบ่อม่วง นาลุงตุ้ม มีจุดเด่นคือมีพื้นที่ติดชายทะเลที่สวยงาม มีการเพาะเลี้ยงพันธุ์สาหร่าย เช่น สาหร่ายพวงองุ่น สาหร่ายขนนก การปลูกข้าวพันธุ์สังหยดน้ำกร่อย
ตรงนี้เป็นชุมชนประมง เรามีโอกาสที่ว่าได้เปรียบกว่าเพื่อนคือ 1. เราไปเรื่องการท่องเที่ยวได้ง่ายกว่าเพื่อนเปิดประตูสู่ทะเลได้ แล้วก็2เราเอาวัตถุดิบในชุมชนที่เกี่ยวกับการประมงมาแปรรูปทำสร้างอาชีพต่อไปใครจะมาศึกษาดูงานมาอะไรมาดูที่เราได้หมดเลยครับ
จุดเชื่อมโยงแหล่งท่องเที่ยวใกล้เคียง คลองท่อม อ่าวไร่เล อ่าวนาง เขากาโรด พายเรือคายัก ชุมชนบ้านไหนหนัง เป็นชุมชนประมงพื้นบ้านในตำบลคราม อำเภอเมือง จังหวัดกระบี่ พื้นที่ป่าชายเลน สามารถออกเรือไปดูธรรมชาติป่าชายเลน พายเรือเที่ยวเขาขนาบน้ำ เขากาโรด